かすかな声も言葉にさえならない叫びも全てを必ず見つ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ ยินดีเข้าสู่รายการ จี จี วโกทีวีด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online Integral Factor ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับช่วงอัปเดตข่าวสาร Sword Art Online Integral Factor เข้าสู่ part ที่ สิบหก แล้วนะครับอ่า ก็เรากลับมาอีกครั้งนะครับผมสำหรับอัปเดตข่าวสารของ Sword Art Online Integral Factor ที่เรียกได้ว่าเราหายกันไปสักพักหนึ่งเลยนะครับผมเนาะจริงๆก็ไม่สักพักหรอกประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมเนาะก็อ่ะตอนที่บอกเรากลับมาอีกครั้งสำหรับอัปเดตข่าวสารของ Integral Factor เด่งนะครับผมเนาะต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับข่าวรอบนี้ก็ในที่สุดข่าวที่เรารอคอยก็มาสักทีก็คือ Sword Art Online Integral Factor collabo กับ Sword Art Online Variant Showdown เองนะครับอ่า ซึ่งการที่เขา collabo ได้เผื่อใครที่ยังไม่ทราบนะครับผมก็คือการที่เขา collabo ได้เพราะว่าอาอาจารย์เลกิเนี่ยเหมือนเขาพยายามทำเนื้อเรื่องเหมือนก็คือเหมือนเอาเนื้อเรื่องของภาค อ่า Unital Link เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางที่ทำให้สองเกมเนี้ยมาเจอกันนะฮะก็ตอนที่บอกไปเดี๋ยวตอนที่บอกไปเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสาร นะครับของกิจกรรมใหม่ก็คือ Integral Factor X Sword Art Online Variant Showdown เนาะว่ามันเป็นยังไง ซึ่งต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าอันนี้เป็นฝั่งของกิจกรรม Integral Factor นะครับ ส่วน Variant Showdown ยังไม่มีการบอกนะครับว่าเขาจะ co ตอนไหนที่ที่แน่ๆก็คือตอนเนี้ย Integral Factor ได้ประกาศจะเป็นทางการแล้วนะครับว่าเออเขาจะ co วันไหนแล้วก็จบวันไหนเองนะครับผมเนาะอ่ะแก เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้นะผมเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะแล้วก็คำเตือนถ้าเกิดคลิปนี้มีการพูดผิดหรือพันกราบขออภัยคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคมาเรามาเริ่มเลยแล้วกันนะครับผมเนาะแน่นอนนะครับว่าระหว่างที่ อ่าผมพูดผมก็จะทำการแปลด้วยนะเพราะว่าเผื่อบางสิ่งบางอย่างเขาต้องการแปลนะครับอ่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ข่าวแรกก็คือในวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้ก็จะเป็นวันเกิดของน้องรีฟาจังนะครับซึ่งตอนนี้กิจกรรมด่านรายวันของน้องก็มาแล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นทุกวันนะก็รับเพชรสูงสุดห้าร้อยเพชรฟรีเองนะครับผมเนาะ อ่ะแล้วก็นี่มีแจกด้วยนะก็วันที่ สิบเก้า เมษายนนี้นะก็เป็นวันเกิดของน้องรีฟาจังก็อย่าลืมมารับเพชรด้วยแล้วกันนะผมเนาะสองร้อยห้าสิบเพชรนั่นเองนะจ๊ะ โอเคแล้วก็ที่สำคัญมีตู้กาชาด้วยเองนะครับผมเนาะซึ่งกาชารอบนี้เป็น skill change ทั้งคู่นะจ๊ะอ่ามีทั้ง slash แล้วก็น่าจะเป็นสายทุบเองนะครับผมเนาะ โอเคสำหรับสายทุบรู้สึกว่าจะเป็นอาวุธขวานใช่ไหม damage ก็ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ความสามารถก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะ โอเคแล้วก็ต่อมาอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคือ slash อะไรแต่เดาว่าน่าจะเป็น slash ดาบเพราะว่าส่วนมากรีฟาเขาใช้ดาบเนาะนะครับเนาะก็ใครจะเปิดก็ตามสะดวกเลยนะครับผมเนาะ แล้วก็รูปภาพเหมือนจะตั้งสถานที่ตรงนี้นะใครอยากไปถ่ายรูปก็ไปถ่ายได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญรู้สึกว่าตั้งแต่ปีเนี้ย Integral เนี่ยเริ่ม มีฟังก์ชันอะไรใหม่แล้วก็คือหลังจากที่อ่า Happy Birthday ใช่ไหมจะมีการแจกทรงผมตัวละครเว้ยอ่าซึ่งรอบนี้จะเป็นคิวของน้องรีฟาจังซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เคยแจกมาแล้วเช่นซาจิโคฮารุจังแล้วก็อลิสรอบนี้จะเป็นคิวของน้องรีฟาจังก็ใครอยากคอสเพลย์เป็นรีฟาก็จัดกันไปนะผมเนาะก็เจอกันในวันที่ถ้าเกิดบ้านเราใช่ไหมประมาณสิบแปดนี้ นะผมสิบแปดเมษายนนี้เวลาประมาณสี่ทุ่มบ้านเราเองนะครับผมเนาะ แล้วก็ต่อมาเรียกได้ว่าตามมาติดๆเลยก็คือหลังจากที่วันเกิดรีฟาจบแล้วใช่ไหมครับผมเนาะวันต่อมาครับผมเข้าสู่วันเกิดของน้องเลนจังคุณผู้ชมโอ้โห เรียกได้ว่ามากันติดๆเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ที่ถ่ายรูปรอบนี้ก็จะอยู่ในด่านถ้าผมไม่ผมไม่แน่ใจว่าด่านไหนแต่ว่าเหมือนจะเป็นด่านคาร์บอยจำจำไม่ได้ว่าชั้นไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปอยู่นะผมเนาะซึ่ง รู้สึกว่าตู้วันเกิดของน้องไม่มีเนาะรู้สึกเพราะว่าเหมือนเท่าที่ผมสังเกตมาตัวตอนนี้ skill ของน้องเนี่ย ยังไม่เยอะอะไรมากนะก็ผมเดาว่าน้องคงต้องอยู่แบบหลายปีก่อนหรือว่าหลายเดือนก่อนถึงจะมีวันเกิดเป็นของตัวเองเพราะว่าบางตัวละครเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตนะตัวละครที่เป็นหน้าใหม่แต่กว่าเขาจะมีตู้วันเกิดเป็นของตัวเองก็ ขั้นต่ำนะหนึ่งปีไม่ก็สองปีถึงจะมีวันเกิดเป็นของตัวเองยกตัวอย่างก็น้องน้องอีดิจังอ่ะที่แบบนั่นแหละกว่าน้องจะมีวันเกิดเป็นของตัวเองก็รอนานสักพักเลยนะครับผมเนาะก็ใครอยากไปถ่ายรูปน้องเนจังก็ไปถ่ายได้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็ที่สำคัญแน่นอนครับ วันเกิดน้องเรนทั้งดีก็มีการเพิ่มฟังก์ชันใหม่เข้ามาคือฟังก์ชันทรงผมของน้องเรนจังนั่นเองนะครับอ่าใครอยากคอสเพลย์เป็นน้องเรนจังก็นี่ทรงผมมาแล้วนะจ๊ะซึ่งประเด็นคือชุดเขาแจกฟรีอยู่แล้วใช่ไหมนี่มีทรงผมให้แล้วนะใครอยากคอสเพลย์เป็นน้องเรนก็คือ จัดไป จัดไปจัดไปนะครับอ่ะอันนี้คือ กิจกรรม birthday นะครับผมต่อมาเข้าสู่ข่าวที่เรารอคอยก็คือ collabo ระหว่าง Integral Factor X Sword Art Online วาเรื่องโชดาวเด้งนะครับผมเนาะ ซึ่งคำแปลที่ผมกำลังจะไปเขาบอกว่าโคฮารุและไลล่าได้พบกันแล้วนอกจากนี้ยังมีกิจกรรม สถานการณ์ Digital Link ชั้นที่หนึ่งนะครับและโบนัส login ที่คุณสามารถรับสแตมป์ Valley Showdown ได้อีกด้วยอ่ะแล้วก็ตรงตรงนี้นะ เท่าที่ผมแปลเหมือนประมาณว่าเรื่องสั้นที่เขียนโดยผู้เขียนต้นฉบับ เลอาจารย์เลกินะผมซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับ Unital Link อ่ะก็คือเหมือนเอา Unital Link นี่แหละมาเป็นจุดศูนย์กลางนะครับผมเนาะโอเคนะครับไปเราไปดูภาพต่อไปเลยแล้วกันนะครับผมเนาะโอเค ซึ่ง อ่ะอีกสี่วัน ซึ่งเท่าที่เขาซึ่งเท่าที่ผมดูนะเหมือนเขาบอกว่ากิจกรรม collabo ของ Integral เนี่ยมันจะมาในวันที่อ่ายี่สิบสามนี้ นะครับก็คืออีกสี่วันข้างหน้านั่นเองนะครับผมก็รอกันได้เลยนะจ๊ะนี่นี่เขาก็คือเห็นคุณผู้ชมเห็นเห็นด้านบนไหมก็คือฝั่ง Integral Factor ประกาศจะเป็นทางการแล้วนะครับว่ากิจกรรม collabo ระหว่าง Integral Factor X Valley Showdown จะเริ่มในวันที่ ยี่สิบสาม นี้หลังจากอัปเดตเซิร์ฟเวอร์เสร็จก็คือเจอกัน วันพุธหน้าหลังอัปเดตเซิร์ฟเวอร์เสร็จนะครับผมอ่าโอเคเรามาดูกิจกรรมกันหน่อยดีกว่าอ่าอันนี้คือเนื้อเรื่องที่เขา อ่าพูดคร่าวๆนะครับผมขออนุญาตแปลนะครับผมเนาะเออ กลุ่มผู้เล่นนอกจากเกมได้พบกับหญิงสาวลึกลับที่เรียกตัวเองว่าไลล่าเกิดอะไรขึ้นกับ เอส ไอ โอ นะอะไรมาเนี่ย นะผมก็คือเปิดประเดิมมาคือชินอนอ่าแล้วก็แล้วก็อยู่กับตัวเรา เราก็เจอคนนั้นคนนู้นคนนี้ แล้วผู้คุยก็อยู่ดีปุ๊บไลล่าโผล่มาแบบงงๆว่าเฮ้ย เฮ้ย โตหรือเปล่า <laughs> อะไรมาเนี่ยเออเป็นโตก็คือเหวอเลยนะผมซึ่งเดี๋ยวรอดูในเรื่องเต็มๆนะว่าเป็นไงนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาอันนี้คือหน้าตากิจกรรมที่เขาจะจัดขึ้นในวันที่ยี่สิบสามนี้ก็คือ collabo ระหว่าง Integral X Valley Showdown เนาะสิ่งแรกที่คุณผู้ชมสังเกตก็คือนี่ครับ มีการแจกชุดน้องไลล่าคุณผู้ชมโอ้ย แจกชุดไลล่าฟรีนะจ๊ะอ่าแล้วก็มีแจก skill คิริโตะฟรีด้วยนะจ๊ะเป็นสี่ดาวเพชรสูงสุดพันหนึ่งแต่ต้องฟาร์มแต้มมันเองนะจ๊ะผมเนาะโอเคซึ่งหน้าตากิจกรรมประมาณนี้นะผมเนาะแล้วก็นี้คือหน้าตาโมเดลไลล่าจังนะ สวยมากเลยเออแล้วก็ ลืมพาดู art art สอง ดี เลยนี่อันนี้คือหน้าตาไลล่า สอง ดี นะปกติเราเห็นไลล่าในรูปแบบแบบเป็นหน้าตาแบบนึงอันนี้อันนี้แบบเป็นหน้าตาเวอร์ชันของ Integral Factor ก็เอ้ยอยู่พออยู่ในพออยู่ใน Integral Factor นี่หน้าตาไลล่านี่ดูสวยๆจังเลยเนาะออกแนวเข้มๆตึงๆนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาอันนี้ตามที่บอกก็คือแจกกิจกรรม collabo นะผมสูงสุดเพชรพันหนึ่งพร้อมกับพร้อมกับกับ <laughs> กักเลยโทษทีพร้อมกับแจกสติกเกอร์ของอีอ่าของ Valley Showdown ทั้งหมดเลยนะผมเนาะก็คือเป็น login bonus แหละนะผม login bonus เพชรแจกสูงสุดพันห้านะครับแล้วก็นี่สติกเกอร์นั่นเองนะครับผมเนาะ โอเค แล้วก็ประกาศจะเป็นทางการอีกรอบหนึ่งก็คือ collabo Integral X Value Showdown นะครับผมเนาะก็จะ เริ่มในวันที่นี่นะ ยี่สิบสาม เมษายนนี้หลังอัปเดตเซิร์ฟเวอร์เสร็จจนถึงวันที่ แปด พฤษภาคมนี้นั่นเองนะครับผมเนาะ แล้วก็ต่อมาคุณผู้ชมสังเกตอะไรไหมครับ ใช่ครับคุณผู้ชม ไม่มีการประกาศตู้ collabo เว้ย ซึ่งประเด็นคือพูดตรงๆว่าตอนแรกผมจะพูดเปิดคลิปแล้วว่าพอตอนแรกผมอาจจะเปิดพูดเปิดคลิปแล้วว่าเฮ้ย ทำไม พารู้สึกผิดหวังจังเลยอ่ะคือคือผมผมผมพูดตรงๆนะผมค่อนข้างคาดหวังมากๆมากๆเลยว่าเฮ้ย Integral จะมีตู้ collabo หรือเปล่าวะซึ่งพอมาจริงเฮ้ย ทำไมไม่มีตู้อันนี้งงมากเลยแต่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 ตอนเนี้ย แต่ตอนเนี้ยเขาบอกแค่กิจกรรมซึ่งผมว่าไม่แน่ ไม่แน่ไม่แน่เร็วๆนี้อาจจะมีการบอกตู้กาชาหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดสมมติไม่มีเนี่ยผมพูดตรงๆนะมันเป็นอะไรที่น่าผิดหวังมากๆเลยว่ะเพราะปกติเวลามึง collabo กูจำได้ว่ามึงจะต้องขายใช่ไหมมึงคือคือไอ้ยกตัวอย่าง collabo เกมด้วยกันเองอ่ะ อ่าอย่างอะไรนะ อ่า Integral ก็ได้ของอ่า Alice Wedding ใช่ไหม เอ็ม ดี ได้โคฮารุ Alice Wedding ได้ได้สติกเกอร์ของ Integral ซึ่ง อันนั้นอะมึงยังมีตู้ collabo เลย อาร์ เอ็ม เอ็ม ดี ไม่ไม่มีไม่เป็นไรครับแต่ของกรณีของ อาร์ Integral มันยังขายเลยใช่ไหม Edit Edit มาปุ๊บเฮ้ยขาย Edit อ่าหรือไม่ก็ยกตัวอย่างหนึ่ง ยูดิทัลลิงมันยังทำขายเลยจริงไหมซึ่งผมก็งงว่าเอ๊ะทำไม Integral รอบนี้ไม่ทำตู้ขาย collabo วะหรือเป็นเพราะว่าเขายังไม่ประกาศตู้หรือเปล่าหรือเขาอยากเอาหรือเขาอยากเก็บไว้เซอร์ไพรส์เอาเป็นว่าตอนเนี้ย ห้าสิบห้าสิบก่อนเนาะว่า มันจะมีตู้กาชาหรือเปล่าถ้าเกิดสมมติไม่มีนะมันเป็นอะไรที่น่าผิดหวังมากๆเลยนะสำหรับการ collabo รอบนี้ที่แบบเชี่ยมีแค่ skin แจกเฉยๆกิจกรรมเฉยๆแต่ไม่มีตู้กาชา collabo เฮ้ย มันเป็นไปได้ไงวะแต่ก็ตามที่บอกก็คือตอนเนี้ย รอข่าวกันไปก่อนนะรอดูข่าวก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคือตอนแรกผมก็พยายามตอนแรกกะว่าจะบ่นนะแต่พอคิดในมุมนึงก็แบบเฮ้ย เรารอดูไปเรื่อยๆก่อนไหมเพราะว่าเผลอๆตอนนี้ Integral อาจจะยังไม่อาจจะยังไม่ประกาศก็ได้เขาอาจจะเซอร์ไพรส์เราในภายหลังก็ได้ใครจะไปรู้แต่ถ้าเกิดไม่มีจริงค่อยว่ากัน นะครับผมเนาะโอเคนะครับผมเนาะ โอเคอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรนี้คืออะไร อันนี้เขาบอกว่าสถิติการชนะทั้งสองแอปจะเป็นตัวกำหนดรางวัลรวมแคมเปญรวมจะจัดขึ้น อ๋อ เหมือนเขาจะเป็นจัดแคมเปญซึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้หนึ่งแสนสองแสนสามแสนคืออะไร รู้แค่ว่าสามแสนแจกเพชร อ่าสิบ rotation ฟรี นะครับ ก็ไม่รู้ว่า กิจกรรมเป็นไงนะ รู้แค่ว่าเหมือนจะจัดกิจกรรมใน Twitter X นะ ก็รอดูกันอีกทีหนึ่ง นะครับผม ต่อมานี้คืออะไร อ่า ผมก็จะ อาจจะแปลเรื่อยๆนะสำหรับผม อันนี้เขาบอกว่ารำลึกถึงเหตุการณ์ที่เชื่อมรำลึกรำลึกถึงเหตุการณ์เชื่อมโยง มอบเงินรางวัลสูงสุด หนึ่งหมื่น เยนให้กับผู้โชคดีจำนวน สองพัน คน อ๋อ อันนี้แจกเฉพาะคนญี่ปุ่น โอเค อ่า ฝั่งบ้านเรา ช่างมันนะครับผม <laughs> ฝั่งบ้านเราช่างมันนะครับผมเนาะ แล้วก็ต่อมาอันนี้คือตู้กาชาใหม่ที่แม่งไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรกับ collabo เลย แต่แต่ก็อิติกูอยากกูอยากขายก็ ออกแนวตู้แบบ ไงดี เทพแห่งความมืดเหรอ เออ เป็นปีกนะครับผมรู้แค่ว่า art สวยมากนะครับผมคิริโตะนะ อันนี้คืออาซึนะ นะครับผม โคฮารุ แล้วก็ชินอนนะครับผมเนาะ อ่ะ แล้วก็กิจกรรมอันนี้เหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม นี้ก็คือมีกิจกรรมด่านของซิลิก้าด้วยนะ ก็ สี่พัน ล้าน อี เอ็กซ์ พี ก็ใครที่เล่นใหม่ก็อย่าลืมมาฟาร์มด้วยแล้วกันนะจ๊ะ ด่านยูกิรายวันก็จะมาในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ประมาณตีสองบ้านเรานะ ก็สามารถเล่นได้สองครั้งต่อวันนั่นเองนะครับผมเนาะ โอเค แล้วก็ต่อมาอันนี้อะไรกิจกรรมตกปลาใช่ไหม มาในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ตอน สิบโมงบ้านเรา นะ เออ เหมือนกิจกรรมตกปลาอะไรสักอย่าง แล้วก็นี่คือปลาใหม่ที่เราจะได้ตกใช่ไหม เออ ปลาใหม่ปลาใหม่นะครับผม แล้วก็ต่อมาอันนี้คืออะไรอ่ะ เออ เอโต ผมขอแปลแป๊บนึงนะ อันนี้เขาบอกว่าความท้าทายในการต่อสู้กิล ปรับแต่งการต่อสู้กับบอสของคุณด้วยการท้าทายเอาชนะ บอส จะบอสที่ยิ่งยากขึ้นมุ่งเป้าหมายไประดับสูงกว่า การที่ได้รับยศ Triple S ลุยกันเลยและอามีและอามานีสูงสุด อะไรเนี่ย มันคือกิจกรรมอะไรสักอย่างคุณผู้ชมวันที่ สามสิบ นี้หลังอัปเดตเซิร์ฟเวอร์เสร็จ เขาบอกว่าเหมือนเป็นกิจกรรมอะไรการท้าทายในการต่อสู้กิล มันเกี่ยวอะไรกับกิลวะ อันนี้รอดู ซึ่งเขาบอกว่าอะไรนะ เราต้องทำ rank ถึง Triple S เหรอ รับสูงสุด ห้าพัน เพชร อืม กิจกรรมอะไร อันนี้ต้อง อันนี้ต้องรอดูนะ เออ ต้องรอดูในวันที่ สามสิบ นี้แล้วกันนะว่ามันคือกิจกรรมอะไร นะครับผมเนาะ ต่อมาอันนี้พี่ เอ คิว เอ คิว อันนี้คืออะไร เอ คิว พ่องดิขยบะ สับสนอีกแล้วกู อะไรเนี่ย การต่อสู้สุดยากที่ท้าทายข้ามจับนะข้ามขีดจำกัดของคุณ การต่อสู้ที่ร้ายแรง เนื้อหาที่ยากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Integral Factor ใช้ทักษะของคุณ ให้เต็มที่และส่งมู่ชนะ อันนี้น่าอันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมอีกอีกเหมือนกัน ซึ่งแน่นอนว่ามาวันที่ สามสิบ นี้หลังอัปเดตเซิร์ฟเวอร์เสร็จก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าหน้าตากิจกรรมจะเป็นไงเนาะ โอเค แล้วก็อันนี้ของครัวรู้จังเนาะปล่อยไปนะครับผมเนาะ อันนี้กิจกรรมอะไรอ่ะ อันนี้อันนี้กิจกรรมอะไรอ่ะของของ Underworld อะไรเนี่ย คำสั่งอวตารของอลิสอวตารที่อิงตามชุดที่สวมใส่ ในอนิเมะทีวีซีรีส์ Sword Art Online Alicization กลับมาแล้ว สั่งซื้อ สิบเอ็ด ครั้งแล้วรับอวตารสี่ดาวฟรีหนึ่งรับประกัน กลายเป็นหนึ่งดวงดาวสันติบิดา เฮ้ย อย่าบอกนะว่า วันที่ สามสิบ นี้เขาจะเอา skin Alicization กลับมาขายเหรอ เฮ้ย ใช่เหรอ ใช่ไหมนี่ไงผมผมลองอ่านเนี่ยคำสั่งอวตารเลยเนี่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 ยคือคือคือก็คือเขาบอกว่าเขาจะเอาอวตารของ Alicization Underworld กลับมาขายใหม่เว้ย เฮ้ย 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 ใครที่กำลังรอนะครับ ดีใจด้วยครับ ใครที่กำลังรอดีใจด้วยครับ รอเปิดกันได้เลยนะครับผมซึ่งเขาบอกว่ามีการันตีสี่ดาวด้วยใช่ไหมแต่ไม่รู้ว่าการันตีคือเราจะได้ skin อะไร นะคือคือต้องเรียกว่าปกติของ skin อยู่แล้วใช่ปะแต่แค่ว่าไอ้ skin ที่เราได้มันคืออะไรประมาณนั้นนะเนี่ยแบบสุ่ม สิบเอ็ด ครั้งและรับอวตารสี่ดาวหนึ่งตัวรับประกันกลายเป็นหนึ่งในสามเทพธิดา หรือเทพธิดาองค์ใหม่เช่นยูกิที่ปรากฏตัวใน Last Recollection รวมถึงคิริโตะและ จี จี โอ ก็ตามนั้นครับผมก็คือวันที่ สามสิบ เมษายนนี้เจอเจอกันครับ ตู้ skin Sword Art Online Alicization หลังอัปเดตเซิร์ฟเวอร์เสร็จ is come back คุณผู้ชมอ่า เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมใครที่กำลังตามหา skin Alicization ก็เตรียมตัวกันได้เลยนะครับผมเนาะ เออเตรียมตัวกันได้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาด่านรายวันอันนี้นะครับผมเนาะก็จะ เล่นได้บวกสองวันที่เท่าไหร่วันที่สองพฤษภานี้เวลาตีสองบ้านเรานั่นเองนะครับผมเนาะ โอเค ก็หลักๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับอัปเดตข่าวสารของ Sword Art Online Integral Factor นะครับ ก็เอาเป็นว่า เจอกันใหม่ เอ่อตอนที่ อัปเดตกาชา นะครับผมเนาะที่แน่อ่ะตามที่ผมบอกไปคือใครที่ อ่ากำลังรอ skin Alicization ก็ตามที่บอกครับดีใจด้วยนะผมดีใจด้วยที่เขาจะเอากลับมาขายได้อีกครั้งในวันที่ สามสิบ นี้นะจ๊ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะแล้วก็ตอนแล้วก็ตอนที่บอกไปคือกิจกรรมของ collabo Integral X Valley Showdown เนี่ย อันนี้ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะมีกาชาหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีก็โอเค แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ ช่างมัน <laughs> แต่ส่วนตัวอยากให้มีนะ คือแบบไหนๆก็อุตส่าห์โคนแล้วก็คือแบบ เออ มึงขายเป็นรูปภาพที่มึงขายเลยดิ เออ แต่แต่ผมว่าแต่ผมว่าเกมคงขายแล้วครับ แต่แค่ว่าเขาอาจจะแบบ ยังไม่เปิดเผยหรือเปล่า เออ คือแบบเผลอๆบางที Integral Factor อาจจะยังไม่เปิดเผยก็ได้ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะมีตู้อะไรมาขายเดี๋ยวมันคือปกติ คือคือผมรู้สึกว่าบางตู้ Integral มันไม่เคยบอกเราใช่ไหมว่ามันจะขาย แต่ส่วนมากเวลา Integral มันประกาศมันชอบบอกหมดเลยเนาะ เอาเป็นว่ารอดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะผมในเร็วๆนี้ก็คือใกล้ๆยี่สิบสามนี่แหละนะครับ โอเค ก็ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ในอัปเดตข่าวสารหน้าสำหรับ Integral Factor เนาะนั้นก็ไปแล้วผม see you again next time goodbye.